บรรยากาศอยู่ทุ่งนาข้าว ยิ้มแป้นแป้นเป็นแป้น รอฝนอยู่เด้อจ้า บรรยากาศนี่เนาะ พุ้น เพิ่นมาสูบน้ำใส่ข้าวให้ตอนกลางคืน ได้น้ำหลายป่างๆ เลย ดีใจ ขอบคุณนะคะ คุณสุริยาเนาะ เพิ่นก็จะมาสูบน้ำให้ ขอบคุณมากมายนะคะ บรรยากาศนี่เลย พาแพนกล้องเบิ่งบรรยากาศ ว้าว ฝนบ่ได้ตกแต่น้ำเข้าอยู่ในนาข่อยก็มี เพิ่นว่า เพราะว่าสูบน้ำใส่ค่ะ ดูแลพื้นที่แปลงนาข้าวเจ้าของค่ะ เห็นบ่ เพิ่นเป็นนาโนนค่ะ ตรงนี้นาโนน เพิ่นข้าวบ่เหลือเลย เพิ่นรอน้ำนานหลาย ป้าบัวผันบ่เว้าหลายยายห่าง เพิ่นว่า ก็จะพาลงท่งนาแล้วไปพ่นข้าว พ่นปุ๋ยจักหน่อยเนาะ เจ้าของเพิ่นไปไสบุ สงสัยเพิ่นไปสร้างรายได้อิหยังล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็จะมีการเก็บไส้เดือนเนาะ ถ้าพื้นที่มีน้ำจั่งซี้ ไส้เดือนเพิ่นก็จะขึ้นมานะ เพิ่นสงสัยเจ้าของเพิ่นไปสร้างรายได้หรือว่าไปรับประทานอาหารเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้มาเอาเครื่องเลย เพิ่นตื่นดึกลุกเช้า เพิ่นก็ฟ้าวไปเลย เพิ่นรู้ว่าบัวผันสิมาตอนเช้า แสงแดดจ้าเด้อค่ะ ในบรรยากาศนี้ แสงแดดส่องใส่หน้าเลย ปะ บัวผันก็จะพาย่างมาเบิ่งนี่ เพิ่นใส่เครื่องอีหยังล่ะ บัวผันในการทำงานในการมาสูบน้ำใส่ควายเหล็กนี่ บ้านอีสานเรียกว่าโคโบต้านี่เนาะ รถอีหยังล่ะ เพิ่นว่ารถไถนาเดินตาม เพิ่นว่าท่อนี่ ใส่ท่อยาง ดึงครึ่งวับพู้นแหล้ว ลงท่งนาด่วนพู้นเลย ปะ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ว้าว นี่เด้ นี่สายยางด้านนี้นะคะ บรรยากาศนี่เลย หนุนทุ่งนาข้าวบัวผัน มีแต่หญ้าอ้อยต่อยเพิ่นว่า <laughs> ดีหลายเนาะ บรรยากาศนี้เลยค่ะ มาเบิ่งนี่เด้อ เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าก้อนเมฆงามงามดอกพุ้น ทางนี้ก็เป็นท่อพญานาคเพิ่นว่า ใส่ไอ้นี่ ใส่รถโคโบต้าเนาะ ใส่รถไปโฆษณาเพิ่นอีก รถไถนาเดินตามเนาะ รถไถนาเดินตามก็ยังใส่อยู่ ตอนนี้เพิ่นกำลังประยุกต์ใส่ท่อบักอย่างวัยรุ่นเด้อค่ะ น้ำอยู่ในคลองก็เริ่มบกเริ่มขอดแล้ว เห็นบ่ ถ้าผู้ใดพี่น้องบ้านเฮาข้าวบ่มีนี่ อยู่ใกล้คลองอยู่ แต่ว่าไอ้ดึงน้ำบ่ทันก็จะหมดก่อนเด้นี่เนาะ บัวผันก็ค่อนข้างสิเป็นการดึงน้ำคนที่สองที่สามแล้วนี่ ก็เริ่มจะหมดแล้ว ก็จะดึงน้ำในคลองนี่อยู่ได้อยู่ประมาณ 10 คนได้อยู่ ถึงแปลงนาข้าว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคลองส่งน้ำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นช่วงค่ะ เป็นฝายกั้นน้ำ แล้วก็ กั้นไว้อีกสักประมาณจักเมตรล่ะ ประมาณอยู่หลายเมตรอยู่เนาะ หลายอยู่ ตีบ่ได้เนาะ เพราะถ้าบัวผันก็ยาวไปอีกจัก 500 เมตรก็จะไปถึงถนนดำ ก็จะอีกล็อกหนึ่ง พี่เพิ่นก็จะเอาอีกล็อกหนึ่งหน้านั้น เพิ่นก็จะดึงเอาเป็นล็อกเป็นล็อก เพิ่นเฮ็ดให้ดีอยู่ค่ะ เป็นคลองส่งน้ำขนาดเล็กอยู่ในบริเวณรอบๆ การเกษตรแถวบ้านเฮาดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้านโน้นก็แสงแดดจ้ะ แสงแดดนะคะ แสงแดดจ้าก็จะส่งวิวไปถึงก็จะเป็นสีดำๆ นะคะ ถ้าไม่มีแสงแดด แสงแดดส่องมาแบบนี้ วิวก็จะได้สวยงามแบบนี้เนาะ พี่น้องก็จะลายตาเลย มาอยู่กับบัวผัน บัวผันใส่หญ้าผ้ายางก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ประมาณนี้เนาะ มาเบิ่งธรรมชาติแบบจรรโลงใจ ก็ขอบพระคุณมากมายนะคะ ขออนุญาตสร้างเนื้อหานะคะ สร้างรายได้จากเนื้อหา จากการมาเบิ่งมาชมวิถีชีวิตของการทำนาค่ะ แล้วก็ดูแลโรค ดูแลต้นข้าวของเรานะคะ น้ำไม่มีเราก็สูบใส่นาข้าวจ้า